When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
สวัสดีครับก็อยู่ผมtitiwatGamerก็อยู่ในเกมเศรษฐีของไทยครับเป็นจี้ข้างล่างเข้ามาใหม่ครับนั่นก็คือจี้เหมือนของเกมเศรษฐีญี่ปุ่นเลยครับ ตำราเงาล่องหนครับความสามารถก็คือโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองจะย้ายไป ยังจุดที่คู่ต่อสู้ยืนอยู่ครับ ก็หาได้จากการสุ่มจี้ข้างล่างครับแล้วก็การซื้อ ลูกเต๋าครับแต่ผม ไอ ดี ตัวนี้เลเวลยังไม่ตันครับแล้วก็เพชรก็ยังไม่มีไม่มากเลยครับ แล้วก็ซื้อด้วยทองไม่ได้เลยครับก็เลยต้องหาจี้ตัวนี้ด้วยการสุ่มจี้ข้างล่างเอาครับแล้วผมก็จะมาสุ่มกันครับว่าจะได้ จี้ตัวใหม่หรือเปล่าครับโดยการใช้เพชรเพียงสามร้อยห้าสิบเพชรในการสุ่มจี้ข้างล่างครับผม เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ผมหาจากกล่องดองแล้วครับไม่มีครับก็ลองมาสุ่มด้วยเพชรกันบ้างครับห้าสิบเพชรครับในการสุ่มจี้ข้างล่างครับ ก็ลองเปิดไปดูครับ เปิดไปสองอันยังไม่เห็นครับสามอันสี่อัน B ครับห้าอันก็ B อีกครับไม่โผล่แม้กระทั่งเมาเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มไปเรื่อยๆครับใช้เพชรวันนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบเพชรครับ ถ้าไม่ได้ก็แล้วไปครับเพราะผมไม่ต้องการจี้นี้ด้วยครับก็มาสุ่มให้ดูเล่นอีเวนต์เฉยๆครับ เพราะจี้นี้มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับแล้วก็ความสามารถก็ไม่รู้ใช้ยังไงด้วยครับ มันเขียนไว้ว่าโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราไปตกพื้นที่ของตัวเองจะย้ายไปฝั่งตรงข้ามทันทีครับ ก็ไม่รู้ใช้ยังไงครับสมมติถ้าคู่ต่อสู้ยืนอยู่แลนด์มาร์คของเขาสักทีครับอย่างนี้ได้เรื่องเลยครับ เราล้มละลายได้เลยนะครับ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าความสามารถมันเป็นยังไงครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนรู้เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์หน่อยครับพอดีผมไม่ค่อย ได้เข้าไปเล่นเลยครับช่วงนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองตีบวกที่ข้างล่างดูก่อนครับ ขนาดตีบวกยังไม่ติดเลยครับ ก็ถือว่าดวงไม่ดีเลยครับสำหรับอีเวนต์นี้ครับ ก็เหลืออีกหนึ่งร้อยเพชรเดี๋ยวผมตีบวกที่ข้างล่างนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปสุ่มต่อครับ เดี๋ยวส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเกมเศรษฐีญี่ปุ่นครับ คลิปนี้มาเล่นเกมเศรษฐีไทยสักนิดนึงก่อนครับ ซึ่งจี้นี้หาได้ง่ายๆมากเลยครับในการซื้อลูกเต๋าแต่ผมเวลไม่ตันครับก็เลยซื้อด้วยทองไม่ได้ครับ แล้วก็เพชรมีไม่ถึงด้วยครับ เพราะ ไอ ดี ตัวนี้เป็นตัวที่ผมสมัครใหม่ครับ ก็สมัครใหม่แต่เล่นไว้นานแล้วครับก็เลย เลเวลไม่ตันครับ เปิดมาอีกห้าสิบเพชรหมดกันครับผมเจอกันคลิปหน้าเลยครับเจ๊งครับคลิปนี้ ก็ขอโทษด้วยครับที่คลิปไม่สามารถจะอีเวนต์ได้ครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผม
Main bersama beranda, siap melawan harta. Juga hadapi melodi, bersama kita ayo menantang. Ambil kartu lempar dadu, rebutlah kota temanmu, dan jadilah kaya raya. Buatlah harimu.